สวัสดีครับ พวกเราเป็นตัวแทนจากโรงเรียนดำรงราษฎร์สงเคราะห์จังหวัดเชียงรายครับ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอหัวข้อโครงงานเรื่องการศึกษาสมบัติของน้ำมันจากเมล็ดกระบอก เพื่อใช้พัฒนาเป็นสารเคลือบกระดาษไอศครีมครับ ครับ โดยมีที่มาดังนี้ครับ หลังจากรับประทานเมล็ดกระบอกเสร็จแล้ว จะสังเกตได้ว่ามีไข่สีขาวติดตามฟันและเพดานปาก พวกเราจึงสันนิษฐานได้ว่าภายในเมล็ดกระบอกนั้น มีน้ำมันหรือกรดไขมันอยู่ ประกอบกับความทรงจำในวัยเด็ก พวกเราชอบทานไอศครีมเป็นอย่างมาก ซึ่งในชนบทนั้นไอศครีมถูกตักลงในถ้วยกระดาษ และถ้วยกระดาษเหล่านั้นมาเคลือบด้วยสารเคมี เพื่อป้องกันการรั่วซึม ซึ่งอาจจะมีสารเคมีตกค้างอยู่ครับ พวกเราจึงนำเอาแนวคิดทั้งสองมาปรับใช้ร่วมกัน และเป็นการใช้น้ำมันที่ได้สกัดจากเมล็ดกระบอก มาเคลือบกระดาษถ้วยไอศครีมครับ ครับสำหรับจุดประสงค์ครับ เพื่อศึกษาสมบัติของน้ำมันจากเมล็ดกระบอก เพื่อใช้พัฒนาเป็นสารเคลือบกระดาษในการผลิตถ้วยไอศครีม และเพื่อพัฒนาและทดสอบประสิทธิภาพของถ้วยไอศครีมที่ได้จากกระดาษเคลือบน้ำมันเมล็ดกระบอกครับ
ค่ะสำหรับวิธีการทดลองนะคะ เราจะแบ่งการทดลองออกเป็น สอง การทดลองด้วยกันค่ะ การทดลองที่ หนึ่ง ก็คือการศึกษาสมบัติของน้ำมันจากเมล็ดกระบอก โดยเราจะสกัดน้ำมันออกจากเมล็ดกระบอกโดย สอง วิธีการค่ะ วิธีการแรกก็คือการสกัดด้วยเครื่องหีบน้ำมัน และวิธีที่สองก็คือการสกัดด้วยตัวทำละลาย ตัวทำละลายที่เราใช้ก็คือเฮกเซนค่ะ หลังจากสกัดน้ำมันออกมาจากสองชุดการทดลองแล้ว เราจะนำน้ำมันมาทดสอบสมบัติต่างๆ ได้แก่ สี กลิ่น ค่าความเป็นกรด ค่า saponification ค่าความหนืด และจุดหลอมเหลวค่ะ
ค่ะสำหรับการทดลองที่สองนะคะ การพัฒนาและทดสอบประสิทธิภาพของถ้วยไอศครีมที่เคลือบจากน้ำมันเมล็ดกระบอกค่ะ โดยเราจะเคลือบโดยการวิธีการ dip ค่ะ จากนั้นเราจะวิเคราะห์การทนต่อแรงดึง การการกันการรั่วซึมของน้ำและน้ำนมในอุณหภูมิต่างๆ การซึมของไอศครีม การย่อยสลายทางชีวภาพและนำไปประเมินความพึงพอใจค่ะ
สรุปผลการทดลองนะคะ พบว่าน้ำมันที่สกัดด้วยตัวทำละลายจะได้ปริมาณน้อยกว่าน้ำมันที่สกัดด้วยแรงกลค่ะ และเราเลือกใช้น้ำมันที่สกัดด้วยแรงกลเพราะว่าเป็นธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และสมบัติต่างๆของน้ำมันทั้งสองชุดการทดลองไม่แตกต่างกันมากนักค่ะ และเป็นไขสีขาวขุ่นณอุณหภูมิห้องค่ะ
ค่ะสองค่ะ กระดาษที่พัฒนาขึ้น มีสมบัติที่ไม่ต่างจากกระดาษกันน้ำในทางการค้าค่ะ โดยจะทนอุณหภูมิสูงสุดถึง สี่สิบ องศาเซลเซียสค่ะ เมื่อนำไปขึ้นรูป สามารถคงรูปและทนต่อการรั่วซึมของไอศกรีมจนกระทั่งไอศกรีมทั้งหมดละลายค่ะ และสามารถย่อยสลายทางชีวภาพได้ภายใน สี่ สัปดาห์ และมีความพึงพอใจที่ไม่ต่างจากถ้วยกระดาษในทางการค้าค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ